ครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube รวยบารมีพระใหม่นะครับวันนี้ผมก็ มีเจ้าสัวมาให้ชมนะครับรุ่นซับเจ้าสัวนะครับ เนื้อชนวน นวโลหะนะครับหัวเชื่อมโบราณนะครับสร้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด องค์นะครับ นี่นะครับตามนี้เลยนะครับผม เททองน้ำเลิกต่อเก้าโค้ดนะครับ นี่ ออกวัดประดู่ฉิมพีนะครับเปหลวงพ่อกวยนะ เนี่ยครับมหาพิธี วัดระฆังโพธิธารามนะครับกรุงเทพนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะ สายหลวงพ่อกวยต้องรู้นะครับเนี่ยเนื้อสวยนะครับได้มาสองกล่อง ก็จะเอาเอามาลง YouTube ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ เก็บได้เก็บนะเผื่อใครเจอในสนามนะครับ เนี่ยเหรียญหล่อโบราณนะครับ เนื้อเนื้อจะสวยมาก เนี่ยครับเนื้อจะสวยมากครับ เนี่ยหล่อโบราณนะครับ น่าจะออกเหมือนเอ่อ วัดกลางบางแก้วนะครับ นี่หล่อโบราณ ดูห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมโบราณนะ นี่ครับ ขอบ ขอบนะครับ ที่สำคัญต้องดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะต่อโค้ดอยู่นะ อันดับแรกโค้ดระฆังนะครับอยู่ตรงนี้ต้องตอกชัดเจนนะครับลึกชัดเจนนะ โค้ดที่สองนี่ครับยันนะครับชัดเจนนะพี่นะ โค้ดที่สามตรงนี้นะครับเป็นโค้ดกลมนะครับนี่แล้วก็ตอกเลข run number นะครับเจ็ดห้า เจ็ดห้าแปดนะครับแล้วก็ตอกตัวนี้นะครับโต๊ะนะครับ มาอีกหน่อยนึงก็เป็นตอกยันนะครับตุ๊กตาวัดโพธิธารามนะครับหลวงพ่อกวยเรานี่เอง นี่ครับเหรียญหล่อโบราณนะครับ เผื่อใครเคยเจอหรือว่าอาจจะเจอในสนามก็จับได้พี่นะ นี่คมชัดเลยครับพี่ เนี่ยครับ สร้างน้อยพี่นะได้มาสองเหรียญ นี่สร้างน้อยนะครับ สวยๆเลย ผมเปิดอยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะณตอนนี้นะเผื่อราคาขยับขึ้น เนี่ยครับต่อโค้ดห้านะครับ จะประมาณนี้เลยพี่นะเผื่อใคร ตามหาอยู่สนใจอยู่ก็ ทัก เฟซทักอันนี้ผมมาได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ข้อมูลไว้ให้นะครับนี่ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ